ก๋วยเตี๋ยวแปดริ้วจะคงเอกลักษณ์ก็คือเวลาตักผักบุ้งนะครับจะใช้กรรไกรตัด
ค่ะ อ๋อโอ
เป็นผักบุ้งจีนนะครับจะนิ่มไม่เหมือนผักบุ้งน้ำผักบุ้งน้ำต้นใหญ่ๆจะแข็ง
้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วเวลาตัก ทุกคนได้ยอดผักทุกคนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าตัดแบบถ้าเราหั่นไว้เลยอย่างเงี้ยบางคนก็จะไม่ได้ยอดผัก
อ๋อ ค่ะอ๋อ
อันนี้เต้าหู้ทอดเองนะจ๊ะลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นปลาอินทรีกับลูกชิ้นกุ้งจ้ะ
เต้าหู้ อ๋อ
เย็นตาโฟที่นี่จะเป็นปรุงชามต่อชามนะบางทีบางคนไม่ทานเผ็ด
อืม
ก็ไม่ใส่พริกไม่ทานหวานก็ไม่ใส่น้ำตาล
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้จะเป็นน้ำตาลเคี่ยว
ค่ะอ๋อน้ำส้มโอ้
นี่คือพริกตำ ตำ
อืมพริกตำตำเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับของทุกอย่างต้องทำเองครับ
ค่ะอา ค่ะปึ๊บ น้ำซุปเขาเป็นกระดูกหมูล้วนอืมโอ้โฮพ่อค้าแบบ
พวกขาดปลา ใช่เป็นกระดูก
รายละเอียดดีมากอะ
รุ่นดึกดำบรรพ์รุ่นกงนะครับก็แบบเนี้ยทำ
ค่ะอ๋อ